สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ยินดียินดี <laughs> ยินดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยใน random หัวข้อเรื่องที่ว่า ข้อความนะคะ ข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณน่ะแต่เขาไม่ได้ส่งคืออะไรนะแม่หมอจะอ่านเป็น dialogue นะคะ แทนคำพูดของเขาไปเลยนะคะ เอาสับเลยสับเลยชับชับชับสับเลยสับเลยชับชับชับสับให้แตกๆนะจ๊ะ ฉันฝันถึงเธอนะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับแล้วก็ฝันถึงฝันเห็น ฝันเห็นเธอก่อนหน้านั้นอีก แล้วฉันก็มาพบเธอ มันเหมือนความฝันของฉันเป็นจริง แต่ฉันรู้สึกเศร้า นอยส์ เพราะว่าฉันไม่กล้า action กับเธอ ฉันไม่รู้เลยว่าเธอคิดอย่างไรกับฉัน ฉันไม่รู้ความเป็นไปของเธอเลยในช่วงนี้ แต่ว่าฉันก็แอบรักเธอนะ ฉันแอบรักเธอ ฉันอยากจะบอกว่ารักเธอน่ะ รักจริงๆ แต่ก็ไม่กล้าบอกหรอก ก็เลยจะส่งข้อความมา ดูเธอนิ่งๆไปอ่ะ แต่เธอก็ดูดีมากสำหรับฉัน ฉันเฝ้ามองเธอในสื่อออนไลน์ ฉันรอคอยที่จะได้พบได้เจอกับเธอและอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ มันมีแต่การรอคอยเท่านั้น รอคอยด้วยความว้าวุ่นหัวใจตีกันในหัวยุ่งวุ่นวายในภายในหัว ไม่รู้ว่าเธอมีครอบครัวหรือยัง หรือเธอมีคนคุยหรือยัง เธอไม่รู้เธอดีลกับใครอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เธอกำลังดีลกับใครอยู่หรือเปล่า ความสัมพันธ์ของเรามันอาจจะแตกต่างกันนะ แต่ฉันก็รักเธอ ฉันอยากบอกว่าเธอเป็นคนที่น่ารักสำหรับฉันมากๆ ฉันรักเธอ ฉันแอบรักเธออยู่ในใจอะ ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอมากๆ ฉันนอนไม่หลับเลย ฉันเครียดมากในความสัมพันธ์นี้ ไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่รู้จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างไรกับเธอ ฉันคิดถึงเธอในยามค่ำคืน ฉันนอนไม่หลับ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ อยากจะติดต่อสื่อสารกับเธอ รู้ไหมว่าเธอมีพลังงานดึงดูดฉันมาก ฉันไม่เคยรู้สึกกับใครเท่านี้เลย แต่สิ่งที่ฉันจะต้องทำก็คือต้องนิ่งไปก่อน เพราะว่าเหมือนกับเราทั้งคู่ต่างมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ ฉันมีความผูกพันกับเธอ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันไม่รู้ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันต้องมีความผูกพัน พันธนาการอะไรกับเธอ ฉัน ฉันนึกไม่ออก ฉันคิดไม่ออก แต่ฉันรู้แต่ว่าฉันผูกพันกับเธออย่างพิเศษ โดยที่ ไม่ไม่รู้ไม่คิดว่าจะจะเกิดขึ้นได้กับฉัน ฉันอยากติดต่อสื่อสารกับเธอนะ ฉันอยากพัฒนาความสัมพันธ์ ฉันอยาก action อยากที่ได้เรามาเจอกัน อยากได้สานสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ฉันอยากให้ความสัมพันธ์ของเราพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น พัฒนาไปในทิศทางที่มั่นคง และชัดเจนขึ้นกว่านี้ สิ่งที่ทำได้ก็คือตอนนี้ได้แต่ส่อง ส่องกันไปส่องกันมา ไม่กล้า action อะไร คิดถึงก็เข้ามาส่อง โหยหาก็เข้ามาส่อง ผูกพันลึกซึ้งอะไรก็เข้ามาส่องส่องทำได้แค่นี้เอง ทำได้แค่ส่อง มันรู้สึกทรมาน มันเจ็บปวดหัวใจ ทรมานมากๆเลย ในตอนนี้ อยาก อยากเริ่มต้นใหม่ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากง้อขอคืนดี อยากที่จะ action อะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้ก็นิ่งเงียบ ทำได้แค่นิ่งเงียบ ตอนนี้ฉันก็มีภาระที่จะต้องรับผิดชอบมากมาย อันนี้ก็คือ dialogue นะคะ จากเขา ทีนี้มาดูว่าเขาฝาก message มาฝากอะไรคุณอีกนะคะ ด้วยไพ่ love นะ Please come back to me โปรดกลับมาหาฉัน I want you to remember me with good memory ฉันอยากให้คุณมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับฉัน ฉันอยากให้คุณจำฉัน ไม่อยากให้ลืม Those eyes are so meaningful ดวงตาคู่นั้นมีความหมายมาก I always want you even though you may not want me ฉันต้องการคุณเสมอนะ แม้คุณอาจจะไม่ต้องการฉันเลยก็ตาม Though I never say I love you but I do ถึงแม้จะไม่เคยบอกรักคุณ แต่ฉันก็รักคุณนะ I love you unconditionally ฉันรักคุณโดยปราศจากเงื่อนไข I hate myself that I'm still waiting watching for you ฉันเกลียดตัวเองเหลือเกินที่ยังคงคอยคุณ I wish I I wish to love as always love ฉันอยากจะรักและรักตลอดไป You have no idea how much I love you. คุณไม่รู้หรอกว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน We long to be in one and it's all the time. เราโหยหาอ้อมกอดของกันและกันนะ I am here if you need me. ฉันอยู่ที่นี่ ถ้าคุณต้องการ Mistake can sometimes be the best memories. บางทีความผิดพลาด ก็อาจเป็นความทรงจำที่ดีที่สุด ถ้ามีอะไรฝากมาบอกคุณอีกนะคะ เออมันเป็นแบบคล้ายๆกับว่าข้อความหรือ message ที่อยากจะส่งถึงคุณนะ แต่เขาไม่กล้าส่งอะไรประมาณนี้นะคะ เขาอยากจะส่งอะไรถึงคุณอีกคะ I am falling for you. ฉันหลงรักคุณเข้าแล้ว คุณคือแสงสว่างของฉัน รอยยิ้มของคุณทำให้ฉันหวั่นไหว คุณคือฝันที่เป็นจริงของฉัน ในใจฉันมีแต่เพียงเธอ รักเธอเท่าฟ้านะ หายเหนื่อยทันทีที่คิดถึงคุณ เธอคือลมหายใจของฉัน ฉันพบความงดงามของคุณได้จากรอยยิ้มของคุณ ฉันรอคอยที่จะได้พบคุณนะ ฉันหยุดรักคุณไม่ได้จริงๆ ฉันหยุดรักเธอไม่ได้จริงๆ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ไม่มีอะไรมาทำลายความรู้สึกของฉันที่มีต่อเธอได้หรอกนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เขาก็อยากจะบอกรักคุณอะโดยรวมนะคะ แต่ก็ไม่กล้านะคะ ไม่กล้าส่งนะคะ อาจจะมีประเด็นหรืออาจจะมีปัญหาอะไรกันก็ได้ หรืออาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อะไรนะคะ ก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะ แม่หมอก็หวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี